สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวเดินทางจากนครราชสีมาสู่บางกอกค่ะ ตอนนี้เรานั่งรถเมล์มาจากโชคชัยจะเข้าเมือง นครราชสีมานั่นเองค่ะ มากับลูกจากอำเภอหนองบุญมากแล้วก็มาต่อรถเมล์ที่อำเภอโชคชัยค่ะ เพราะว่าลูกมาธุระพอดี คุณตาบอกว่าไม่ต้องให้ลูกไปส่งถึงเมือง เราลงแค่นี้ก็นั่งรถเมล์ไปคุณตาชอบนั่งรถเมล์ค่ะ ก็อยากนั่งดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ คุณตาขำใหญ่เลยค่ะ แกบอกว่านั่งรถจากอำเภอโชคชัยถึงจังหวัดนครราชสีมาใช้เวลาในการเดินทางชั่วโมงกว่า แต่ก็สนุกดีค่ะ ถึงจะช้าค่ะ นานๆได้มาบ้านเราทีนึงค่ะ ก็ได้ชมวิวทิวทัศน์ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ คุณตาก็บอกว่าแปลกแตกต่างกับบ้านเขามากเลย เพราะว่าอยู่ที่นู่นนะคะเนาะ จะไม่ค่อยเห็นผู้คนสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้นั่งชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็ได้เห็นสิ่งแปลกหูแปลกตาจากบ้านเขา อยู่บ้านเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ยายสนถึงอดเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆไม่ได้ค่ะ สำหรับคนที่อยู่เมืองไทยก็อาจจะเบื่อก็ขอโทษขออภัยนะนะคะ แต่ทีนี้เรานานๆเรามาครั้ง เราก็ตื่นเต้นบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เมืองของเรา เราก็มีความสุขก็เลยอดเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆไม่ได้ค่ะ อันไหนดีๆสวยๆงามๆหรูๆหราๆเขาก็ถ่ายทำมาให้ชมเยอะแล้วค่ะ อันนี้เป็นธรรมชาติที่แท้จริงค่ะตอนนี้ก็เข้าบขสใหม่แล้วค่ะ ก็เวียนมาจอดช่วงข้างหลังนั่นเองค่ะ บรรยากาศที่แท้จริง เราก็จะลงรถแล้วค่ะ ลงจากรถก็มาต่อรถเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ บรรยากาศในชานเมืองที่บางกอกค่ะ Welcome to Thailand ถึงบ้านลูกสาวแล้วค่ะ เดี๋ยวรับประทานอาหารกัน เดี๋ยวจะพาไปต่ออีกค่ะ คุณตาอยากจะนั่งรถเมล์ เดี๋ยวจะพาคุณตานั่งรถเมล์ไป ในกลางเมืองหลวงนั่นเองค่ะ อันนี้แหละค่ะ คุณตาเรียกร้องค่ะ อยากนั่งรถเมล์ก็จัดให้ค่ะ ก็นั่งไปเรื่อยๆ ไม่รู้ทางหรอกค่ะ ก็ถามนะคะเนาะ ถามกระเป๋ารถเมล์บอกว่าอยากจะไปแถวแพทินัม เราจะต้องไปต่อรถที่ไหน ก็บริการดีค่ะ พี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะบอกที่ลงนะคะ ว่าให้ต่อสายไหนสายไหน คุณตาชอบมากในช่วงนี้ค่ะ เวลารถติดไฟแดงค่ะ แล้วทีนี้มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เต็ม แล้วก็วิ่งออกพร้อมกัน อันนั้น อื้อหือ สนุกเลยค่ะ คุณตาชอบ บ้านนอกเข้ากรุงค่ะ พี่เขาบอกว่าให้ไปรถเบอร์นั้นเบอร์นี้ก็นั่งรออยู่ตั้งนาน จนอดถามน้องที่รอรถด้วยกันไม่ได้ก็เลยถามเขาค่ะ เขาบอกว่าเบอร์นี้ก็ไปได้ เบอร์นั้นก็ไปได้ ก็เลยนั่งต่อไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คุณตาก็ดูตั๋วรถ ซื้อตั๋วแล้วก็ เขาให้ตั๋วมาคุณตาก็อยากดูอยากรู้อยากเห็นค่ะ คุณตาชอบ นั่งรถประจำทางก็แอร์เย็นๆค่ะ สะดวกสบายบ้านเราถ้ารู้ทางแล้วค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องโบกรถ แท็กซี่สำหรับคนที่ว่ารู้ทางแล้วค่ะก็สะดวกกับการเดินทางค่ะ นานๆมาทีมาบ้านเราก็ไปจุดไหนที่ไหนก็ตื่นหูตื่นตาค่ะ เจริญรุ่งเรืองเยอะค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คุณตาบอกกราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาค่ะ